ธรรมะฟังสบายเป็นการนำหลักธรรมะมาพูดหรือเล่าในลักษณะที่เข้าใจง่ายฟังแล้วสบายใจและสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เช่นการฟังธรรมะในช่วงเวลาสั้นๆก่อนนอนหรือการฟังธรรมะผ่านบทกลอนหรือนิทานสั้นๆที่สอนให้เรารู้จักการใช้ชีวิตอย่างมีสติปล่อยวางและไม่ยึดติดกับสิ่งต่างๆในโลก นิทานธรรมะที่เกี่ยวกับปุถุชนคนธรรมดาที่สอดแทรกข้อคิดในการใช้ชีวิตประจำวันฟังเพลินๆไม่ซีเรียสเริ่มเรื่องเลยนะ สวัสดีเจ้าค่ะวันนี้จะมาเล่าเรื่องราวของชาวบ้านเรื่องมีอยู่ว่าในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่กลางหุบเขาชาวบ้านที่นี่มีชีวิตเรียบง่ายใช้ชีวิตตามวิถีดั้งเดิมที่สืบทอดมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายหนึ่งในเรื่องเล่าที่ส่งต่อกันมาคือเรื่องของตาย้อยชายชราผู้มีภูมิปัญญาและเป็นที่นับถือของทุกคนในหมู่บ้านตาย้อยเล่าว่าเมื่อหลายปีก่อนหมู่บ้านนี้เคยประสบภัยแล้งที่รุนแรงน้ำในลำธารแห้งเหือดพืชผลไม่งอกงามชาวบ้านต่างหวาดกลัวว่าจะไม่มีอาหารพอเลี้ยงชีพทุกคนต่างพากันไปขอคำปรึกษาจากตาย้อยตาย้อยจึงเล่าถึงบรรพบุรุษของตนที่เคยเผชิญกับภัยแล้งเช่นนี้มาก่อนเขาเล่าว่าในคืนหนึ่งบรรพบุรุษได้ฝันเห็นหญิงสาวในชุดสีขาวบริสุทธิ์นางบอกให้พวกเขาไปขุดบ่อน้ำที่ต้นมะขามยักษ์ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกของหมู่บ้านเมื่อพวกเขาทำตามน้ำจากบ่อน้ำก็ผุดขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์และช่วยให้ชาวบ้านรอดพ้นจากภัยแล้งครั้งนั้นหลังจากได้ฟังเรื่องเล่าชาวบ้านจึงพากันไปที่ต้นมะขามยักษ์และเริ่มขุดบ่อน้ำตามที่ตาย้อยบอกไม่กี่วันต่อมาน้ำใสบริสุทธิ์ก็ผุดขึ้นมาจากบ่อชาวบ้านต่างพากันดีใจและเชื่อว่าต้นมะขามยักษ์นี้มีพลังวิเศษที่ปกป้องหมู่บ้านตั้งแต่นั้นมาชาวบ้านก็มักจะไปสักการะต้นมะขามยักษ์และเชื่อว่าต้นไม้นี้คือผู้พิทักษ์ที่คอยดูแลความเป็นอยู่ของพวกเขาเรื่องเล่านี้จึงกลายเป็นตำนานที่ทุกคนในหมู่บ้านต่างรู้จักและภาคภูมิใจ ยายนาเป็นหญิงชราที่อาศัยอยู่ในกระท่อมเล็กๆริมทุ่งนาของหมู่บ้านทุ่งเขียวยายนาเป็นที่รู้จักในหมู่บ้านว่าเป็นคนที่มีความรู้เรื่องสมุนไพรและการรักษาโรคแบบโบราณไม่ว่าใครจะเจ็บป่วยหรือมีปัญหาใดๆก็มักจะไปขอคำปรึกษาจากยายนาอยู่เสมอเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับยายนามีอยู่ว่าเมื่อครั้งยายยังสาวเธอเคยได้ช่วยเหลือวิญญาณเร่ร่อนของหญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าแม่แก้วซึ่งเสียชีวิตด้วยความทุกข์ใจจากการถูกทรยศแม่แก้วเป็นคนที่ใจดีและชอบช่วยเหลือคนอื่นแต่กลับถูกสามีที่เธอรักมากหักหลังและทิ้งไปอยู่กับหญิงอื่นวิญญาณของแม่แก้วจึงวนเวียนอยู่ในทุ่งนานี้ไม่สามารถไปสู่สุคติได้จนกระทั่งวันหนึ่งยายนาได้พบกับแม่แก้วในความฝันแม่แก้วขอให้ยายนาช่วยเธอด้วยการทำบุญและอุทิศส่วนกุศลให้วิญญาณแม่แก้วจึงจะไปสู่ที่สงบได้ยายนาได้จัดพิธีทำบุญให้กับแม่แก้วหลังจากนั้นไม่นานก็มีชาวบ้านหลายคนเห็นว่าผีแม่แก้วไม่ปรากฏตัวอีกเลยมีแต่ความสงบสุขปกคลุมทุ่งนาแห่งนั้นตั้งแต่นั้นมาชาวบ้านจึงพากันเชื่อว่ายายนามีความสามารถในการสื่อสาร กับวิญญาณและเป็นผู้ที่มีพลังจิตที่ช่วยปลดปล่อยวิญญาณเร่ร่อนได้ทำให้ยายนากลายเป็นคนที่ทุกคนในหมู่บ้านเคารพและศรัทธาเสมาอามา นายทองเป็นชายหนุ่มผู้มีอาชีพทำนาอยู่ในหมู่บ้านทุ่งเขียวเขาเป็นคนขยันขันแข็งและรักสัตว์มากโดยเฉพาะควายตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเจ้าดำซึ่งเขาเลี้ยงมาตั้งแต่ยังเป็นลูกควายเจ้าดำเป็นควายที่ฉลาดและเชื่อฟังนายทองมากทั้งสองมีความผูกพันกันเหมือนพี่น้องทุกเช้านายทองจะพาเจ้าดำไปทำนาไม่ว่าจะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนนายทองก็ไม่เคยบ่นเพราะมีเจ้าดำอยู่เคียงข้างคอยช่วยไถนาและลากเกวียนให้เขาเสมอหลังจากทำงานเสร็จนายทองมักจะลูบหัวเจ้าดำเบาๆพร้อมกับบอกว่าเจ้าดำเอ๋ยเจ้าคือเพื่อนที่ดีที่สุดของข้ามีอยู่วันหนึ่งหมู่บ้านเกิดน้ำท่วมใหญ่น้ำไหลหลากท่วมทุ่งนาและบ้านเรือนของชาวบ้านนายทองต้องรีบพาเจ้าดำหนีขึ้นไปยังที่สูงแต่เจ้าดำซึ่งแก่แล้วเริ่มเดินช้าและอ่อนแรงนายทองจึงไม่ลังเลที่จะช่วยพยุงและลากเจ้าดำไปยังที่ปลอดภัยโดยไม่สนใจว่าตัวเองจะต้องเสี่ยงกับกระแสน้ำเชี่ยวกรากเมื่อทั้งคู่ไปถึงที่สูงและปลอดภัยชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ต่างรู้สึกประทับใจในความรักและความผูกพันระหว่างนายทองกับเจ้าดำทุกคนต่างเล่าว่านายทองไม่เคยคิดว่าควายเป็นเพียงสัตว์ใช้งานแต่เห็นมันเป็นเพื่อนร่วมชีวิตหลังจากน้ำลดลงชาวบ้านช่วยกันฟื้นฟูนาทุ่งที่เสียหายและนายทองก็ยังคงพาเจ้าดำกลับมาทำนาต่อไปแม้ว่าเจ้าดำจะเริ่มแก่และไม่แข็งแรงเหมือนเดิมแต่นายทองก็ยังคงดูแลมันด้วยความรักและเอาใจใส่จนกระทั่งเจ้าดำล้มลงและจากไปอย่างสงบนายทองทำบุญให้เจ้าดำทุกปีและยังคงเล่าถึงมันด้วยความรักและระลึกถึงว่าเจ้าดำไม่ใช่แค่ควายธรรมดาแต่มันคือเพื่อนแท้ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาตลอดชีวิตชาวบ้านต่างยกย่องในความรักและความซื่อสัตย์ของนายทองและมักจะเล่าเรื่องราวนี้ให้ลูกหลานฟังเพื่อเป็นตัวอย่างของความรักที่ไม่แบ่งแยกชนิดหรือความต่าง ตาปอนเป็นชายชราที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆที่ตั้งอยู่ใกล้กับป่าช้าของหมู่บ้านโนนมะเขือบ้านของตาปอนเป็นบ้านเก่าแก่ที่สร้างมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตาทวดและถูกสืบทอดมาหลายรุ่นชาวบ้านในหมู่บ้านต่างรู้จักตาปอนในฐานะคนเฝ้าป่าช้าเพราะเขาเป็นคนที่ไม่เคยกลัวผีหรือวิญญาณตาปอนมีนิสัยใจดีและมักจะช่วยเหลือชาวบ้านเสมอโดยเฉพาะเมื่อมีงานศพหรืองานบุญที่เกี่ยวข้องกับป่าช้าเขาจะเป็นคนแรกที่มาเตรียมสถานที่และดูแลความเรียบร้อยแต่ถึงแม้จะใจดีตาปอนก็เป็นคนที่เก็บตัวและไม่ค่อยพูดคุยกับใครมากนักทำให้บางคนมักจะสงสัยว่าเขาอยู่ใกล้ป่าช้าคนเดียวได้อย่างไร โดยไม่กลัวมีเรื่องเล่าหนึ่งเกี่ยวกับตาปอนที่ชาวบ้านมักพูดถึงกันบ่อยๆคือเรื่องของผีตาหวังชาวบ้านเชื่อกันว่าตาหวังซึ่งเคยเป็นคนเฝ้าป่าช้าคนก่อนเสียชีวิตไปอย่างกระทันหันและวิญญาณของเขาก็ยังวนเวียนอยู่ในป่าช้าเพื่อทำหน้าที่ต่อไปคืนหนึ่งตาปอนเล่าว่าอเขาได้ยินเสียงคนเดินอยู่ รอบๆบ้านของเขาเสียงนั้นเหมือนคนลากเท้าไปมาแต่เมื่อเขามองออกไปกลับไม่เห็นใครตาปอนไม่ได้รู้สึกกลัวแต่กลับสงบใจและคิดว่าคงเป็นตาหวังที่ยังไม่ไปสู่สุคติตาปอนจึงตัดสินใจจุดธูปเทียนและนั่งพนมมือขอให้ตาหวังไปสู่ที่สงบโดยบอกว่าตาหวังเอ๋ยเจ้าทำหน้าที่ของเจ้าได้ดีแล้วถึงเวลาที่เจ้าควรพักผ่อนและไปในที่ที่ดีข้าจะดูแลป่าช้านี้แทนเจ้าเองหลังจากคืนนั้นเสียงลากเท้าก็หายไปและไม่มีใครได้ยินหรือพบเห็นวิญญาณของตาหวังอีกเลยชาวบ้านจึงเชื่อกันว่าตาปอนเป็นผู้ที่มีจิตใจเข้มแข็งและสามารถสื่อสารกับวิญญาณได้แม้ตาปอนจะไม่ค่อยพูดเรื่องนี้แต่ชาวบ้านก็ยิ่งเคารพนับถือเขามากขึ้นและมักจะมาขอคำปรึกษาเมื่อมีเรื่องลี้ลับหรือความไม่สงบในใจตาปอนยังคงอาศัยอยู่ในบ้านข้างป่าช้าดูแลสถานที่ด้วยความรักและศรัทธาและเป็นเสาหลักที่ชาวบ้านพึ่งพาได้เสมอ ป้าแสงเป็นหมอตำแยที่มีชื่อเสียงในหมู่บ้านทุ่งเงินหมอตำแยคือผู้ที่ช่วยทำคลอดให้กับหญิงตั้งครรภ์ในหมู่บ้านป้าแสงเป็นที่รู้จักว่าเป็นคนใจดีและมีความรู้เกี่ยวกับการคลอดบุตรและการดูแลหญิงหลังคลอดอย่างลึกซึ้งด้วยความชำนาญที่สั่งสมมาตลอดหลายสิบปีป้าแสงช่วยทำคลอดเด็กในหมู่บ้านมากมายจนเรียกได้ว่าแทบทุกคนในหมู่บ้านที่เกิดในช่วงสามสิบปีที่ผ่านมาล้วนเกิดจากมือของป้าแสงทั้งสิ้นป้าแสงไม่ได้มีความรู้เพียงแค่เรื่องการคลอดบุตรเท่านั้นแต่ยังเชี่ยวชาญในการใช้สมุนไพรในการรักษาโรคต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการตั้งครรภ์และการคลอดด้วยเธอรู้วิธีเตรียมยาสมุนไพรที่ช่วยบรรเทาอาการปวดช่วยให้คลอดง่ายและดูแลสุขภาพของหญิงหลังคลอดซึ่งเป็นความรู้ที่สืบทอดมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษของเธอเรื่องเล่าหนึ่งเกี่ยวกับป้าแสงคือเมื่อหลายปีก่อนมีหญิงสาวคนหนึ่งในหมู่บ้านที่ชื่อว่านางเดือนกำลังจะคลอดลูกนางเดือนมีปัญหาเรื่องสุขภาพมาตั้งแต่เด็กทำให้การคลอดลูกเป็นเรื่องที่น่ากังวลครอบครัวของนางเดือนจึงรีบไปหาป้าแสงเพื่อขอความช่วยเหลือป้าแสงรีบมาที่บ้านของนางเดือนทันทีเมื่อเห็นสภาพของนางเดือนป้าแสงรู้ว่านี่ไม่ใช่การคลอดที่ง่ายแต่เธอไม่ยอมแพ้ป้าแสงใช้สมุนไพรที่เธอเตรียมไว้และทำการคลอดอย่างระมัดระวังเวลาผ่านไปหลายชั่วโมงจนในที่สุดนางเดือนก็คลอดลูกออกมาได้อย่างปลอดภัยชาวบ้านต่างพากันยกย่องป้าแสงในความสามารถและความใจดีของเธอและเรื่องราวของป้าแสงที่ช่วยชีวิตทั้งแม่และลูกนี้ก็กลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานไปทั่วหมู่บ้านป้าแสงยังคงทำหน้าที่หมอตำแยต่อไปแม้อายุจะมากขึ้นแต่ความมุ่งมั่นและใจรักในการช่วยเหลือผู้อื่นของเธอก็ไม่เคยลดลงหญิงตั้งครรภ์ในหมู่บ้านต่างมั่นใจว่าหากมีป้าแสงอยู่ข้างกายพวกเธอจะปลอดภัยและคลอดลูกได้อย่างราบรื่น หญิงเป็นหญิงสาวที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งเธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่มีลูกชายวัยสามขวบชื่อว่าน้องนนท์หญิงเคยมีครอบครัวที่อบอุ่นและสมบูรณ์แต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปเมื่อสามีของเธอหนีไปจากบ้านอย่างกระทันหันทิ้งเธอและลูกชายไว้เบื้องหลังโดยไม่บอกกล่าวหรือทิ้งร่องรอยใดๆไว้เลยเหตุการณ์นี้ทำให้หญิงต้องเผชิญกับความลำบากและความทุกข์ใจเป็นอย่างมากเธอต้องรับภาระในการเลี้ยงดูลูกชายเพียงลำพังทำงานหนักทั้งในไร่และงานรับจ้างต่างๆเพื่อหาเงินมาเลี้ยงดูลูกน้องนนท์เป็นเด็กที่ฉลาดและน่ารัก แม้จะยังเล็กแต่เขาก็รับรู้ถึงความเหนื่อยยากของแม่จึงพยายามเป็นเด็กดีไม่ดื้อไม่ซนในช่วงแรกๆหญิงรู้สึกท้อแท้และคิดว่าจะไม่สามารถผ่านพ้นปัญหานี้ไปได้แต่ด้วยความรักที่มีต่อลูกและกำลังใจจากคนในหมู่บ้านที่คอยช่วยเหลือหญิงก็สามารถก้าวผ่านความยากลำบากนั้นมาได้ชาวบ้านมักจะส่งข้าวของหรือมาช่วยงานเธอเวลาที่เห็นว่าเธอเหนื่อยล้าหญิงตั้งใจที่จะให้ลูกชายของเธอได้รับการศึกษาและมีอนาคตที่ดีแม้ว่าเธอจะต้องเหนื่อยยากแค่ไหนก็ตามหญิงจึงมักจะสอนลูกชายว่าเราอาจไม่มีทุกอย่างที่ต้องการแต่เรามีความรักและความตั้งใจแค่นี้ก็เพียงพอแล้วแม้ว่าหญิงจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแต่เธอก็ไม่เคยละทิ้งความหวังเธอเชื่อว่าการที่สามีจากไปเป็นบทเรียนสำคัญที่ทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้นและพร้อมที่จะเผชิญกับอนาคตข้างหน้าด้วยความกล้าหาญเวลาผ่านไป น้องนนท์เติบโตขึ้นเป็นเด็กที่เข้มแข็งและมีความรับผิดชอบซึ่งเป็นผลจากการที่หญิงเลี้ยงดูด้วยความรักและการอบรมอย่างดีชาวบ้านต่างยกย่องในความอดทนและความรักที่หญิงมีให้ลูกทุกคนต่างเห็นพ้องกันว่าหญิงเป็นตัวอย่างของแม่ที่เสียสละและเข้มแข็งที่แท้จริง บ้านข้างวัดเป็นบ้านเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ติดกับวัดถ้ำเพชรซึ่งเป็นวัดประจำหมู่บ้านทุ่งเขียวบ้านหลังนี้มีลักษณะเรียบง่ายทำจากไม้เก่าๆที่ยังคงความงดงามของกาลเวลาผู้คนในหมู่บ้านต่างรู้จักบ้านข้างวัดนี้ดีเพราะเป็นบ้านที่มีเรื่องเล่าและประวัติศาสตร์ยาวนานคนที่อาศัยอยู่ในบ้านข้างวัดคือ ยายทับหญิงชราที่เป็นที่รักของชาวบ้านยายทับเป็นคนใจดีและชอบทำบุญเธออยู่ที่บ้านข้างวัดนี้มาตั้งแต่ยังสาว ยายทับมีหน้าที่ดูแลและช่วยงานวัดมาตลอดไม่ว่าจะเป็นการจัดดอกไม้จัดเตรียมอาหารสำหรับพระหรือทำความสะอาดบริเวณวัดยายทับมักจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับวัดถ้ำเพชรและประวัติของหมู่บ้านให้เด็กๆฟังโดยเฉพาะเรื่องราวเกี่ยวกับถ้ำที่อยู่ภายในวัด ซึ่งเป็นที่เก็บเพชรนิลจินดาและพลอยไพลินพลอยแดงตามชื่อของวัด เรื่องเล่าของยายทับมักจะทำให้เด็กๆตื่นเต้นและฝันอยากเข้าไปผจญภัยในถ้ำลึกลับนั้นนอกจากเรื่องราวเกี่ยวกับวัด ยายทับยังมีความรู้เรื่องสมุนไพรและการรักษาโรคพื้นบ้านเธอมักจะช่วยชาวบ้านเมื่อเจ็บป่วยด้วยการปรุงยาสมุนไพรจากสวนเล็กๆข้างบ้านทุกครั้งที่มีคนมาขอความช่วยเหลือ ยายทับจะรับฟังและให้คำแนะนำอย่างใจเย็นแม้ว่ายายทับจะอายุมากแล้ว แต่เธอก็ยังคงใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและสุขสงบในบ้านข้างวัด ชาวบ้านต่างเห็นว่าบ้านข้างวัดนี้ไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัย แต่เป็นเสมือนสถานที่แห่งความรู้และศรัทธาที่เชื่อมโยงระหว่างวัดและชุมชนในทุกๆเช้ายายทับจะตื่นแต่เช้ามืดเพื่อใส่บาตรพระที่เดินบิณฑบาตผ่านบ้านของเธอ เสียงระฆังวัดและกลิ่นธูปที่ลอยมาจากวัดถ้ำเพชรทำให้บ้านข้างวัดนี้เต็มไปด้วยความสงบและศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่ที่ชาวบ้านมักจะมาพักผ่อนใจและพูดคุยกับยายทับเมื่อรู้สึกเครียดหรือมีปัญหาบ้านข้างวัดจึงเป็นมากกว่าบ้านธรรมดา แต่เป็นที่ที่ผู้คนในหมู่บ้านทุ่งเขียวรู้สึกถึงความอบอุ่น ความสงบและความเชื่อมโยงกับวัดถ้ำเพชร และทุกครั้งที่ชาวบ้านมองไปที่บ้านข้างวัด พวกเขาก็จะระลึกถึงยายทับผู้ที่เป็นทั้งแม่หมอนักเล่าเรื่องและผู้เชื่อมโยงระหว่างชุมชนกับวัด ตาสมเป็นชายชราที่คนในหมู่บ้านทุ่งเขียวรู้จักกันดี เขามีอาชีพเป็นสัปเหร่อประจำวัดถ้ำเพชร หน้าที่หลักของตาสมคือการจัดการพิธีศพ ดูแลศพและเผาศพซึ่งเป็นงานที่หลายคนในหมู่บ้านไม่กล้าทำ แต่ว่าตาสมทำหน้าที่นี้มานานหลายปีแล้ว เขาได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้ที่มีความชำนาญ และรู้จักธรรมเนียมปฏิบัติเกี่ยวกับพิธีกรรมทุกอย่างถึงแม้ตาสมจะทำงานที่ถือว่ามีความสำคัญในหมู่บ้านแต่เขาก็มีนิสัยขี้เมาซึ่งเป็นที่รู้กันทั่วทั้งหมู่บ้าน ทุกครั้งที่มีงานศพหรืองานบุญตาสมมักจะได้รับเหล้าหรือน้ำตาลเมาเป็นค่าตอบแทน และบ่อยครั้งที่เขาจะดื่มจนเมาแล้วก็หลับไปในมุมหนึ่งของวัด ชาวบ้านบางคนแอบหัวเราะว่าตาสมมักจะนอนคุยกับศพหลังจากที่ดื่มมากเกินไป แม้จะเป็นคนขี้เมาแต่ตาสมก็มีมุมที่ชาวบ้านเคารพนับถือ เขาเป็นคนใจดีและมีน้ำใจตาสมไม่เคยปฏิเสธที่จะช่วยเหลือคนในหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นการทำพิธีศพให้คนยากไร้โดยไม่คิดเงิน หรือการช่วยซ่อมแซมวัดในเวลาที่ไม่มีใครอยู่ช่วยด้วยความใจดีและความซื่อสัตย์ของเขาทำให้แม้แต่พระอาจารย์ธีระยังยอมรับ และมักจะขอคำปรึกษาจากตาสมในเรื่องที่เกี่ยวกับพิธีกรรม ต่างๆตำนานหนึ่งที่ชาวบ้านเล่าขานเกี่ยวกับตาสม คือมีอยู่คืนหนึ่งที่ตาสมเมามากจนไม่สามารถเดินกลับบ้านได้ เขานอนหลับอยู่ข้างเมรุเผาศพในวัด ชาวบ้านบางคนที่เดินผ่านมาดึกๆเห็นว่าเขาลุกขึ้นมาพูดคุยกับอะไรบางอย่างเหมือนกับ ว่ามีคนยืนอยู่ตรงนั้นแต่พอมาดูใกล้ๆก็พบว่าเขากำลังพูดคุยกับเงาของตนเองในแสงจันทร์เรื่องนี้ทำให้คนในหมู่บ้านล้อเลียน ว่าตาสมอาจจะคุยกับวิญญาณที่เขาเผาศพให้แม้ว่าตาสมจะมีพฤติกรรมขี้เมาและบางครั้งก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีสติ แต่เขาก็มีความรู้และความเชี่ยวชาญในงานสัปเหร่อที่ไม่มีใครในหมู่บ้านเทียบเท่าได้ ตาสมจึงยังคงเป็นบุคคลที่ชาวบ้านให้ความเคารพ และต้องพึ่งพาเมื่อมีพิธีกรรมที่เกี่ยวกับความตายในเวลาที่ตาสมไม่เมาและอยู่ในอารมณ์ดีเขาจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตหลังความตายและประสบการณ์แปลกๆที่เขาเคยพบในระหว่างการทำงานทำให้เด็กๆและคนในหมู่บ้านสนใจฟังบางครั้งก็ทำให้คนฟังขนลุกด้วยความหวาดกลัวแต่ก็เป็นเรื่องที่ทำให้ทุกคนรู้สึกว่าตาสมมีความลึกลับและน่าค้นหาในเวลาเดียวกัน วันนี้หลวงพี่สุมนมีกิจนิมนต์ในหมู่บ้านทุ่งเขียวหลังจากเสร็จสิ้นกิจวัตรประจำวันและการทำวัดเย็นท่านได้มาให้คำสอนแก่ชาวบ้านที่วัดถ้ำเพชรคำสอนของหลวงพี่สุมนในวันนี้เน้นไปที่เรื่องของความพอใจในสิ่งที่มีและการปล่อยวางโดยท่านได้กล่าวว่าโยมทั้งหลายในชีวิตของเรานั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่การได้ครอบครองทรัพย์สินเงินทองมากมายหรือการตามมาหาความสุขที่มาจากภายนอกแต่เป็นการรู้จักพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่แล้วการที่เรามองเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัวเช่นความรักจากครอบครัวหรือสุขภาพที่ดีนี่แหละคือสมบัติที่แท้จริงที่เราควรรักษาไว้การปล่อยวางคือการไม่ยึดติดกับสิ่งที่ทำให้ใจเราเป็นทุกข์ไม่ว่าจะเป็นความโลภความโกรธหรือความหลงหากเราสามารถฝึกใจให้ปล่อยวางจากสิ่งเหล่านี้ได้ชีวิตเราก็จะสงบสุขมากขึ้นหลวงพี่อยากให้โยมทั้งหลายลองทบทวนตัวเองดูว่าเราเคยปล่อยวางบ้างหรือยังหรือเรายังยึดติดกับสิ่งที่ทำให้ใจเป็นทุกข์ถ้าเรายังไม่สามารถปล่อยวางได้ลองเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆที่อยู่รอบตัวฝึกฝนใจของเราให้รู้จักการให้อภัยและรู้จักการขอบคุณกับสิ่งที่เรามีอยู่ชีวิตของเราก็จะพบความสงบและความสุขได้ง่ายขึ้นหลังจากให้คำสอนเสร็จหลวงพี่สุมนก็ได้นำชาวบ้านสวดมนต์และนั่งสมาธิเพื่อให้ทุกคนได้ฝึกจิตใจและมีสติเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับวันใหม่ที่กำลังจะมาถึงชาวบ้านทุกคนรู้สึกอิ่มใจและมีความสงบมากขึ้นหลังจากได้ฟังคำสอนของหลวงพี่สุมนในวันนี้ ธรรมะและคติสอนใจรวมไปถึงนิทานก็ได้จบลงแล้วหากท่านผู้ฟังชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดสั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเจ้าค่ะเพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องถัดไปและจะเป็นกำลังใจในการทำเรื่องต่อต่อไปขอบคุณเจ้าค่ะ